ทีมชาติไทยชุดU23 ลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเช้าเย็น ที่สนามซ้อม BGTCT ทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเกมอุ่นเครื่อง 2 นัดในช่วงเดือนมิถุนายน โดยการฝึกซ้อมครั้งนี้ใช้เวลาฝึกซ้อมประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาที โดยทางทาคายุกิ นิชิกายะ หัวหน้าผู้ฝึกสอน ได้เน้นไปที่การจ่ายการต่อบอล รวมถึงการกดดันให้เร็วขึ้น โดยการเก็บตัวในครั้งนี้เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนชุดU23 ที่ประเทศอินโดนีเซีย ในช่วงเดือนกรกฎาคม รวมถึงฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบคัดเลือกในช่วงเดือนกันยายน และฟุตบอลชายในมหกรรมซีเกมที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในช่วงเดือนธันวาคม สำหรับโปรแกรมอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยชุดU23 วันที่ 4 มิถุนายน เวลา 16 นาฬิกา ทีมชาติไทยพบทีมชาติฮ่องกง วันที่ 10 มิถุนายน เวลา 18 นาฬิกา ทีมชาติไทยพบ UAE โดยทั้งสองนัดแข่งขันกันที่ธรรมศาสตร์สเตเดียม